สวัสดีพี่น้องนะครับก็พบกับผมเช่นเคยนะครับในช่องของแรมโบ้สายลุยคนเข้าป่าวันนี้ นะครับแรมโบ้จะพา มาแก้ไขหน้าจอนะครับพอดีหน้าจอรถที่ผมซื้อมานี่ก็ระยะเวลาประมาณเกือบเกือบสิบปีแล้วครับ พอดีไปจอดตากแดดนะครับจอมันก็เลยขาวนะครับ มันจะเป็นขาวๆลักษณะ จอมันจะเป็นขาวๆลักษณะอย่างนี้ครับ ตอนนี้จะจะยังมองไม่เห็นนะครับพอใส่กุญแจเข้าไปเดี๋ยวจะขึ้นให้เห็น เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้แหละครับหน้าจอมันเป็นแบบเนี้ยนะครับ เวลาเราใส่เกียร์ถอยมันก็จะ มองลำบาก อ่ามันก็พอเห็นอยู่ครับแต่ว่าถ้าเกิดดู กันหน้าจอจริงๆหรือว่ากลางคืนหรือว่ากลางวันเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลยนะครับ อันนี้ผมปรับแสงช่วยครับ นี่มันก็ยังไม่เสียครับใช้งานได้ตามปกติทุกอย่างนะครับ ก็วันนี้จะมาเปลี่ยนหน้าจอ เดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยนด้วยกันนะครับ ซึ่ง รถผมก็จะ เคยถอดไปแล้วรอบนึงครับแต่เนื่องจาก อุปกรณ์หรือปลั๊กที่ซื้อมามันยังใช้ไม่ได้ก็เดี๋ยววันนี้จะมาพามาถอด อีกรอบนึงครับถอดถอดจอตัวนี้นะครับ แล้วก็ถอดชุดแอร์นะครับซึ่งชุดนี้จะต้องมีการระมัดระวังค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะว่า ผมเคยถอดรอบนึงนะครับ ตัวชุดตัวเนี้ยที่จะเป็นตัวปรับพัดลมนะครับ ข้างในมันรุดทำให้ ทำให้มันปรับไม่ได้นะครับมันอยู่แค่ระดับเดียวนะครับปรับ เป็นตามอันนี้ของเขาไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการถอดที่จุดระวังมากที่สุดก็คือ ชุดของแอร์นะครับ แล้วก็หลังจากที่ถอดปุ๊บก็จะมีชุดตัวนี้นะครับก็จะมีสายไฟสายไฟค่อนข้างที่จะตึงนะครับหลังจากถอดก็จะต้องถอดตัวชุดไฟผ่าหมาก ตัวนี้ออกก่อนนะครับถึงจะดึงจอออกมาได้อะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมด้วยกันเลย ครับผม อันดับแรกนะครับดึงเกียร์ให้อยู่ในช่วงของเกียร์ถอยก่อนนะครับ ก็ใช้สองมือ ใช้สองมือนะครับ ใช้สองมือนะครับงัดเข้ามา มันจะมีร่องตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับงัดแล้วก็ค่อยๆงัดขึ้นเบาๆครับไม่ต้องแรงมากนะครับไม่ต้องกระชาก อ่า ดังปักละ ทีเนี้ยนะครับ จะไม่ดึงด้านนี้ก่อนนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะอันตรายที่จะทำให้ ตัวปั๊บแอร์มันหลุดนะครับเพราะฉะนั้นเรามาด้านนี้ก่อนนะครับ งัดยากๆจักหน่อยนึงอ่าออกแล้วครับ ออกแล้วที่เราก็ งัด ไล่ไปเลยครับ อ่าโอเคนะครับ จะให้ดูครับจุดที่มันอันตราย ก็คือ นี่ครับ จุดตัวนี้นะครับถ้าเกิดมันรุดเนี่ย ใส่ยากครับ โอเคนะครับต่อไปก็ จะต้องมาถอดน็อตสองตัวนี้นะครับซึ่งผมถอดไว้แล้วนะครับ ถอดน็อตสองตัวนี้ออกนะครับ ทีนี้เราก็เอามือเข้าไปนะครับหลังจากที่ถอดน็อตสองตัวนี้เสร็จนะครับ เราก็เอามือดึงออกมาแบบง่ายๆเลยครับอันนี้ไม่ได้แน่นมาก งัดขึ้นแบบนี้งัดตรงๆดึงออกตรงๆเลยครับ หลังจากที่ดึงออกนะครับก็ ให้มาทำการปลดสายไฟ พามาก่อน ก็ระวังเป็นรอยนิดนึงนะครับ อ่ะ นี่ครับให้กดกิ๊บตัวนี้ลงนะครับเพื่อที่จะถอดไฟผ่ามา กดลงแล้วก็ดึงออกเลยครับ ที่นี่ก็ทำการถอดปลั๊กตามนี้เลยครับก็จะมีกิ๊บล็อกอยู่ แต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดครับ อ่ะอันนี้จะเป็น เสาอากาศ หมุนออกเลยครับ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ ระวังจะเป็นรอย เอาตัวนี้ก่อนก็ได้กดกิ๊บลงแล้วก็ดึงออกครับปลั๊ก ปลั๊กกล้องปลั๊กกล้องก็ถอดออกแล้วครับปลั๊กกล้องอยู่นู่น ค่อนข้างที่จะจะแน่นพอสมควรครับปลั๊กนี่ อ่ะโอเค ก็ถอดเป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับอันนี้ ปลั๊กกล้องถอยหลังนะครับ อันนี้ ปลั๊ก power นะครับอันนี้ อ่าอันนี้เป็นชุดสายอากาศนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นปลั๊กชุดไฟเลี้ยงกล้องครับ สายสีแดงนี่คือไฟเลี้ยงกล้องนะครับถ้าเกิดไม่ต่อสายนี้กลับคืนนะครับ ใส่เกียร์ถอยหลังไฟไม่ขึ้นอันนี้ผมลองแล้วนะครับ เนื่องจากวันนั้นผมตัดออกนะครับผมโอเค ต่อไปเราก็จะนำตัวชุด อุปกรณ์ที่ผมซื้อมาก็คือจอ Android นะครับเอามาใส่ นะครับ โดยจอ Android ที่เอามาใส่จะต้อง มีพักอ่าปลั๊กแปลง เพื่อที่จะ ใส่ตัวนี้ให้ได้ครับผมโอเค นี่ได้มาแล้วครับ ก็ปลั๊กแปลง เสียบเข้าเลย โอเคนะครับ เอาโอเคนะครับก็หลังจากที่ เราต่อ สายเรียบร้อย ต่อไปเราก็จะ จ้ำเข้าไปเลยนะครับ บีบตัวนี้ลง ครับ บีบแล้วก็ดันไปข้างหน้า โอเค โอเคนะครับหลังจากที่ประกอบเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นคลิปค่อนข้างที่จะ หลายทอดหลายตอนนะครับเนื่องจากอุปกรณ์ไม่เพียงพอเวลาไม่เพียงพอ นะครับก็หลังจากที่ ติดตั้งอุปกรณ์เสร็จนะครับอันนี้ก็จะเป็นจอ Android เก้า นิ้วนะครับ อ่า สามสิบ สามสิบสองกิกสองแรม นะครับแรมสองนะครับ ก็มาดูฟังก์ชันข้างในนะครับทั้งหมดนั่นนะครับ อันนี้จะเป็น ใช้ Wi-Fi ทั้งหมดนะครับ ก็ไม่ถึงกับเร็วมากไม่ถึงกับช้ามากครับก็ ถือว่าพอใช้งานได้นะครับในส่วนของจอ Android ก็มาดูในส่วนของฟังก์ชันกล้องถอย กล้องถอยก็ขึ้นตามปกติแล้วครับ นั่นแหละครับผม เห็นนะครับ ก็เล่น YouTube ได้นะครับปล่อย Wi-Fi ก็ในส่วนของรายละเอียดอื่นๆก็ เข้าไปศึกษาดูได้ครับ ก็เล่นได้ตามปกติแล้วนะครับ YouTube เป็นทัชสกรีนครับ แต่ความทนก็ยังไม่แน่ใจลองใช้ดูก่อนครับแต่เนื่องจากจอของผมที่เสนอตั้งแต่ต้นคลิปนะครับก็คือว่า มัน เป็นฝ้านะครับเป็นฝ้าจาก อายุการใช้งานด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ จอตากแดดานะครับ
ลงมดคนสีซอ แต่งตัว
เนาะ
อาจารย์ในดนตรีน้องเอา เอาฝากตอนผู้ยุทธ
บลูทูธได้ตามปกติครับโทรบลูทูธได้ตามปกตินะครับ ฟังก์ชันอื่นก็เหมือนโทรศัพท์ทั่วไปทั้งหมดเลยครับ โอเคนะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการเปลี่ยนจอนะครับ จากจอเดิมมาเปลี่ยนจอ Android นะครับ ยังไงคลิปนี้ฝากเพื่อนๆนะครับ มีประโยชน์ ถ้ามีประโยชน์นะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ กดติดตามนะครับ หรือ Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แรมโบ้ ได้ทำคลิปต่อๆไปอีกนะครับ ก็จะมีคลิปปนเปไปนะครับ ในส่วนของ อ่าปัญหาเรื่องของรถยนต์นะครับ แรมโบ้ไม่ได้มีความรู้โดยตรงนะครับ แต่ว่าเนื่องจากเจอปัญหาที่ตัวเองใช้งานจริงนะครับ ก็ไม่อยากจะไปเสียตังค์จ้างช่างเยอะนะครับ ก็ เป็นช่างลือก่อน <laughs> นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะทำแรมโบ้ก็พยายามศึกษามานะครับ แล้วก็เอามาอธิบายกับพี่ๆเพื่อนๆให้รับชมนะครับ แล้วก็พยายามแก้ไขด้วยตัวเองก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยว จะเข้าป่าไปหานะครับ วันนี้ไม่ได้เข้าป่าหานะครับ เนื่องจากรถยังมีปัญหาอยู่นะครับ ก็ แก้ไขเบสเซ็ตเรียบร้อยแล้วครับ ก็สบายใจละนะครับ ก็มี อ่า YouTube ดู <laughs> เอาโอเควันนี้นะครับ ฝากไปเท่านี้ครับผม อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องแรมโบ้สายลุยคนเข้าป่าด้วยครับผม เดี๋ยววันหน้าเราไปเข้าป่าหาเห็ดกันอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ไปตีผึ้งกันครับผม วันนี้สวัสดีครับผม